โหคันนี้พี่สีโคตรฉ่ำเลยอะมาพาชมรอบคันก่อนดีกว่า เงาป่ะ ใครที่ชอบสีแบบเข้มๆนะคันนี้เจ้าของเก่าผมว่าจะมีการเคลือบแก้วรักษามาเป็นอย่างดีแน่นอนนะ เงามากนะครับ และราคาไม่ถึง สอง ล้านอะได้ขับหน้านี้เออน่าเล่นหรือเปล่าแถมนะครับ ประวัติดีมากเป็นรถศูนย์โตโยต้าแท้นะครับ จากทางโตโยต้าไทยแลนด์เลยนะครับ ซึ่งมีน้อยมากนะครับ ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะ ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นรถ grey market หมดคือรถนำเข้านะครับ แต่คันนี้เนี่ยป้ายแดงนะครับสามล้านเก้ากว่าออกจากโตโยต้าซื้อเงินสดด้วยโอ้โหนะครับและแถมนะครับพอได้มาต้นตาลก็อัปเกรดหน้าใหม่นะครับเป็นสไตล์ สี่สิบ แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าเห็นไหมมีการเปลี่ยนใหม่โดดเด่นมากขึ้นนะครับมาพร้อมไฟ daytime ที่ฝังเข้าไปตัวกระจังหน้านะครับไฟหน้าเปลี่ยนใหม่เป็น triple projector แบบนี้นะครับไฟ daytime นะครับทรงโมเดลลิต้านะครับแล้วก็สเกิร์ตนะครับรอบคันจัดเต็มเลยด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับและล้อแม็กนะก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นล้อฟอสแท้สองชิ้นนะครับนี่ขอบ ยี่สิบ แล้วก็สเปคเนี่ยสิบตารางเหมือนเดิมนะใช้สเปคคือ สิบ นิ้ว สี่ วงนะครับอ่าแล้วก็ยางเนี่ยเป็นยางเบิกใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะครับและช่วงล่างนะครับมีการจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับโหลดลงมานิดนึงนะครับทำให้ขับขี่เท่ขึ้น firm ขึ้นนะแต่ถ้าเผื่อว่ามองว่าเตี้ยไปสปริงเดิมก็ยังมีให้นะครับอ่าถัดมาดีกว่าด้านข้างประตูนะครับมีการขึ้นทรงจัดเป็นทรง สี่สิบ มาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับเป็นสไตล์ตัว Z นะฝังคำว่า Alphard ให้นะครับเวลายามกลางคืนเนี่ยเปิดไฟนะครับบอกเลยว่าสวยงามหรูหราตามสไตล์ สี่สิบ เลยนะด้านท้ายนะครับเห็นไหม fitment นะครับสวยๆเป๊ะๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยมีการทดสอบมาหลายชุดนะครับว่าล้อต้องใส่ออฟเซ็ตประมาณไหนคันนี้เนี่ยออฟเซ็ตเป๊ะแล้วนะครับด้านท้ายนะครับนี่สปอยเลอร์หลังก็มีการติดตั้งมาเพิ่มเติมนะเวลาปิดเปิดจะมีสีฟ้าวิ่งไปวิ่งมาด้วยนะครับไม่หมดแค่นี้นะครับไฟท้ายก็อัปเกรดใหม่นะครับเป็นสไตล์ สี่สิบ เช่นกันนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับนี่ตัวสเกิร์ตโมเดลต้ามาพร้อมปลายท่อคู่สแตนเลสแบบนี้นะครับส่วนภายในนะครับนี่รุ่นนี้รุ่นท็อปสุดไงต้องเป็นแบบนี้ เบาะมิกกี้เมาส์ Captain Seat นะครับและสีเป็นสีครีมเพราะว่าเป็นรถศูนย์โตโยต้าไทยแลนด์แท้นะครับแถมระบบเบาะนะครับยังเป็นแบบไฟฟ้าเต็มตัวด้วยเนาะนี่นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็มีการปรับเอนนะครับพนักพิงนะครับที่รองนั่งต่างๆเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะครับเห็นอะไรไหมอันนี้เขาเรียกว่าเจ้าตัวซันรูฟนะครับสามารถโผล่หัวขึ้นไปแบบรับลมเท่ๆได้ด้วยนะครับอ่ะถัดมานะครับนี่ด้านหน้าดีกว่านะครับคู่หลัง วี ไอ พี ไปแล้วนะครับด้านหน้าก็ไม่แพ้กันนะคนขับได้ตัวปรับไฟฟ้ามาด้วยนะครับข้างซ้ายก็ปรับไฟฟ้าพร้อมตัวปรับรองน่องก็มีมาให้นะครับซึ่งรุ่นใหม่ไม่มีนะเขาขาดหายไปตัดออปชันนี้ออกไปนะครับและนี่นะครับภายในโอ้โหเห็นไหมจอเป็นของโตโยต้าแท้แบบนี้นะครับแอร์สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้และคนขับเนี่ยสามารถคุมแอร์ได้หมดเลยนะข้างหลังเผื่อว่าเราพาลูกๆมาใช่ไหมครับอยากให้เขามีความแรงมากขึ้นหรือว่าจะปรับลดลงมาก็ได้หมดนะครับใหม่มากนะครับกริปเลยอ่ะคือเจ้าของเก่าผมว่าดูแลดีมากๆนะและกุญแจดูดิได้สองดอกครบด้วยเห็นปะ อันแรกเนี่ยอันนี้คือเห็นย่นๆพลาสติกนะจากเจ้าของเก่ายังไม่แกะเลยเพื่อนๆดูดิเห็นปะเขารักรถขนาดไหนนะครับไม่เคยใช้แน่นอนพวงเนี้ยดอกเนี้ยนะอ่ะถัดมาดีกว่านะครับที่ตัวเลขไมล์นะครับคันนี้ก็ยังวิ่งไม่เยอะด้วยนะครับผ่านการใช้งานมาแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพั นกิโลเท่านั้นนะครับ ถ้าเทียบกับปีถือว่าน้อยมากนะ เฉลี่ยแล้วปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ มา มาฟังราคากันดีกว่านะครับ จากป้ายแดงสามล้านเก้าแสนกว่าบาท แต่วันนี้เนี่ยมันหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แล้วก็แถมได้ชุดแต่งนะครับ หล่อๆจากทางเรา อัปเกรด facelift จาก สามสิบ เป็น สี่สิบ โอ้สีเงามาก เงาแวบเลยนะครับ อ่ะ ราคาค่าตัวน้องคันนี้นะครับ ขายเพียงหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ ไม่หมดแค่นี้นะครับ ใครอยากซื้อผ่อนวันนี้ผมจัดโปรอยู่นะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ สี่ปีเอาไปเลยนะฮะถ้าเผื่อว่าใครอยากผ่อน และที่สำคัญนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ผมมีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน